บ้านแวะมาขายของให้เด็กๆกำลังซ้อมกีฬาวอลเลย์บอลอยู่ค่ะ กำลังซ้อมกันอยู่เลย ซ้อมกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อที่จะไปแข่งนะคะทุกคน คุณครูกลับบ้านแล้ว ไปแล้ว เนี่ยนะ โค้ชก็มีนะ คุณครูโค้ช คุณครูโค้ชมาเพื่อที่จะ ซ้อมให้เด็กๆนะคะทุกคน ครูโค้ช เดี๋ยวเราจะรอให้เด็กๆพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยขาย ตอนนี้ก็ รอไปก่อน คุณครูกลับกันหมดแล้ว คุณครูกลับกันหมดแล้ว เด็กๆน่ารักมากค่ะ อย่าพ่อไปเด้อแม่ค่ะ เดี๋ยวรอหนูก่อนไปละสิ อย่าฝ่าไปเด้อแม่ค่ะ รอหนูก่อน เดี๋ยวดูด้านนี้ ดีใจ ดีใจสิได้พักละดีใจ <laughs> ดีใจมากเลย กินอะไร
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เอาสิบบาท อุ้ยเยลลี่อะไร ยกเอาอะไรยุนมาสุรินทร์ อุ้ยเยลลี่ยุนมาสุรินทร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากกินอะไรหนูขอหน่อย เยลลี่ยุนมาสุรินทร์เยลลี่ยุนมาสุรินทร์บอกว่าเป็นอย่างสูง นี่หนูขอนี่ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โอ้เยลลี่ยุนมาสุรินทร์ น่า โอ้
ใครยังไม่ได้กิน
ได้กินแล้ว เราเอาน้ำอ่ะ เดี๋ยวเอาอะไรเอาอะไรอ่ะเยลลี่ยุนมาสุรินทร์
บาทยี่สิบบาท
เอาสิบบาทแก้วหนึ่งเอายำมะม่วง ไม่ใส่ปลาแห้ง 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 ไข่ห้องน้ำ
เอาน้ำก่อนเนาะ
ไม่หิวน้ำมาก ยำมะม่วงเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทใช่ปะ หกสิบเลยดิเอาน้ำ
ไปเอาน้ำ
เอาน้ำ
ตามนั้นเลย
แล้วก็เอาน้ำแก้วนึงค่ะแก้วสิบบาทแล้วก็แก้วห้าบาท
รถราคาเบี้ยว
รถไหลรถไหล
มีแต่แก้วละสิบบาท
เอาสไป เอาสไปแก้วหนึ่ง
กี่คนเอาน้ำมา
หนูขอสามหลอดนะคะ
น้ำน้ำกี่แก้วน้ำกี่
หนูเอาหนึ่งแก้วไปขับรถได้ไหม
ทั้งหมด
ไอ้สี่หลอดอ่ะหนูขอเอาสี่หลอดอย่าไปขับรถได้ไหม
หนูขอสองหลอด หนูขอสองหลอด
ได้วิดีโอ
สรุปแล้วน้ำอะไรบ้าง
เอาไปเป๊ปซี่
แป๊บซี่
เอาเอาอะไรอ่ะ
แก้วเดียว
เอาอะไรอ่ะ เอาน้ำอะไรดีอ่ะ
เอาน้ำ
สไป
แก้วเดียวหลอดนะคะ
เอาน้ำ
ไหนเอาน้ำอะไร
เอาเป๊ปซี่
ไหนอ่ะหนูเอาเป๊ปซี่ค่ะ
ขวัญเอาสไป
เอา
เอา
เอาน้ำสไปแก้วหนึ่งค่ะ
แป๊บซี่สองใช่ไหม แป๊บซี่เหมือนกันใช่ไหม
คนหนูเป๊ปซี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสามแก้วนะแป๊บซี่
ตัวกับแม่ค่ะเอา
เอาสไปแก้วหนึ่ง
เขาไปเอาหนูเอาสไปค่ะแต่เอาสองนะ
อันนี้สองหลอดสิบบาท
เป็นยังไง
อันนี้กี่หลอด
สี่ค่ะ
สี่หลอด
สี่หลอด
กินจังได
ช่วงช่วงนี้เงินไม่ค่อยจะมีค่ะ
เอาสิบบาท
เอายำมะม่วงด้วย
ยำมะม่วงด้วย
เอาน้ำสไปซ์แก้ว
หนูเอาน้ำสไปแก้วหนึ่ง
หนูเอาหลอดเดียวเอ้ยเอาจะกินกับนี้
อันนี้กี่หลอด
กับพี่ต้นก็ได้
สองหลอด สิบ
ไหมไหม
อันนี้ของใครจะเอาสไปซ์ใช่ไหม
เอาสไปซ์ค่ะ
สไปซ์กี่แก้ว
สองแก้ว
มันจะจำ
แต่คนละ
บอกแม่ว่าหนูอยาก
เอาแก้ว
อันนี้เลือกกันใช่ไหม
ไปกับตัว
อันนี้สไปซ์อันนี้ก็สไปซ์นะ
เอ๊อยากได้แบบม่วง
แป๊บแป๊บนึงนะ
เรื่องมิดยมมากยมมาก
ทีแม่ค้ารอยังรอได้เลย ลูกค้าต้องรอด้วยนะ
แม่แม่คนเดิม
นะเหนื่อยเอาเหนื่อยกินก่อนสองหลอดใช่ไหม
หลอดเดียวพอคนละหลอด
คนละหลอด
บอกแล้ว
พรุ่งนี้ยายเอ้ยพรุ่งนี้
ฮะกูบอกว่าอย่าง
อันนี้
พรุ่งนี้แม่ค้าจะมาอีกไหม
มา
เย้
อันนี้เงินใครเนี่ย
เอามะม่วง
เงินหนูยี่สิบ
อันนี้ขวดเท่าไหร่ เป็นขวดเลยเหรอ
เอาน้ำเขียวสิบบาทแก้วหนูจะปิด
เดี๋ยว
ไม่ต้องยุ่ง
น้ำเขียวสิบบาท โอเค เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวไปส่งเลย น้ำเขียว หนูเอาอะไรลูก
เออผลไม้เท่าไหร่
ผลไม้เริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
สำหรับคนนี้สามสิบบาทเพราะเขาโตแล้ว เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่
ปอย่อออก
เราง่ายอ่ะ
เอากี่หลอด
เด็กอ่อน
เอากี่หลอด ไม่หนูเอาไม่ใครสั่งน้ำเขียวเลยใช่ไหม อันนี้สิบบาท
พวกไอ้บ่มากกับบ่ได้กิน พวกไอ้
แล้วทีนี้หนูเอาอะไร
เอาเอา
ปิดเลยไม่ต้องพี่พี่บุรีไม่ต้องกิน
ฝรั่ง
เป็นคนฝรั่งกินฝรั่งหนูปิดเลยพี่บุรีไม่ต้องกินนะคนไทยแล้วไปกินคนฝรั่ง
ฝรั่งยี่สิบ
ฝรั่ง
เออเป็นคนไทยแต่ไม่กินฝรั่งนิสัยไม่ดี
หิว
เฮ้ยฝรั่งนี่วิตามินอะไรนะเอใช่ใช่เอ็ม ฝรั่งวิตามินอะไรนะ
ฝรั่งวิตามินเอไหม
อ้าวมีวิตามินดี
เออแป๊บเดียวมะม่วงหนูมันใช้นานนาน
มันวิตามิน วิตามิน
มันมันใช้นาน
วิตามินดี
วิตามินซี
วิตามินดี
โอ้
อย่าเถียงกันเบิ้งหนูสู
ยพิษหลอด มันไม่แบบนี้นะ
เออมีวิตามินซีเขาทำทอด อยากกินอีกอ่ะ
เดี๋ยวสิมาบอกว่าสุ
กินอะไร
กินเยลลี่เมืองสุรินทร์ให้ในเห็นก็ต้องอยากค่ะตัวอยู่จังหวัดหยัง
บ่รู้
อะไรนะ
ตัวอยู่บ้านใด
เราอยู่จังหวัดนี้
อยู่บ้านบ้านผืออ่ะ
มันมันเหรอ
อ๋อคือใหญ่ขึ้นบ่ครับ
อ่าผือใหญ่อยู่ผือใหญ่
เพราะว่าแต่เราอยู่ที่เราสูง
แล้วก็บอกอีสาน
บ่
ยี่สิบบาท
บ่มีสียังมาทำ
ม่วง
อะไร
ยำ
เปิดแอปเปิล
ยำ
แม่ค้าคะเอามะม่วงให้หนูก่อน
ไป
อ่ามะม่วงหนูหยิบได้เลยลูกหนูจะเอาไหน
ครูคะสวัสดีค่ะ
คุณเบิร์ดค่ะ
ส
ได้เยอะที่สุด
วัสดีค่ะ
มันก็เหมือนกันก็แหละ
ต่อไปอ่ะ
อันนี้จะเป็นแบบแบบกลนซอนอ่ะ
ไปซื่อๆเดี๋ยวคนมาหลอก
อันนี้แบบ แบบ
แปลว่าอะไรอ่ะกด
แบบที่แบบว่ามันสุกข้างในแล้วข้างนอกมันกรอบอ่ะ
อ๋อ
เอาแบบไหน
สองก้อนลูก
เฮ้ยไฟน้ำใส่หน้าไฟน้ำใส่หน้าน้องนี่
รวมน้ำด้วย นี่นี่นี่สิบบาท
สามสิบบาททอนเจ็ดสิบบาท
เป็นสามสิบ
โอ้คนยังไม่ได้จ่าย
ฮัลโหลรับไปนะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เลยห้านาทีได้กินแน่นอน
แม่พี่คะหนูมาน้ำไปกินน้ำ มาเข้า นับเลย เราบอกหาหน้าที่ได้กิน
นี่เราไปเขา นี่ของไหม
แต่ของไหมของพี่ของเขาของข้าว เอาจริงนะให้ไปดูของคนอื่นไป
ลูกเฮาโหมมาลุมมาตอม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ